นะครับพี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้เรียนเชิญมาใช้บริการ
ค่ะอยากจะให้มาที่ AMARANTE CLINIC กันนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณหมอต้นนะคะ ที่เก่งมากๆเลยค่ะ ดูแลบุ๋มจนรูปหน้าเนี่ยเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสะอาดปลอดภัย และก็มีคนมาใช้บริการกันเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราอย่าไปดูที่ตัวเลขของตัวเงินนะคะว่าที่นั่นทำถูกราคาแค่นี้ความถูกบางทีไม่ใช่เป็นตัววัดคุณภาพ ความสวยความงามเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้นะคะ
อ้าวเรียนเชิญสาวๆที่กำลังตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ค่ะยังไงก็เรียนเชิญทุกคนมาที่ AMARANTE CLINIC เหมือนกับบุ๋มค่ะแล้วมาเจอกันค่ะ
ขอบคุณพี่บุ๋มมากครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนี้ก็มีนะคะ
เออ